สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วครับ ผมมาพบตามสัญญาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็ดูหุ่นในตำนานนะครับผม โอ้โห จากเรื่อง เอ็น จี รามูเนะ and Forty นะครับโอ้นี่นะครับผมคลิปแล้วดูไปแล้วนะครับผมก็จะแปลงร่างเป็นสิงโตทองคำได้ตัวนี้เป็นพระเอกชื่อว่า King Slasher โอ้โห เท่ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดู Queen กันบ้างดีกว่าตัวนี้แปลงร่างเป็นเสือดำนะอันนี้ชื่อว่า Queen Sideron อู้จะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมมีปัญหาตรงไหนเดี๋ยวเรามาชมกันครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผมถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมดูเจ้า King Slasher ไปแล้วแปลงร่างไม่เท่าไหร่ตัวนี้นะครับแปลงร่างซับซ้อนมากกว่าเยอะเลยนะครับผมอ่ะมาดูที่กล่องเลยนะครับผมเพราะว่ากล่องเขาแล้วนะครับผมให้ดูแต่กล่องอย่างเดียวนะครับผมข้างในไม่ได้แกะเหมือนกันนะครับผมอ่ะแกะให้ดูนะครับเป็นแบบนี้นะครับผมเขาก็จะเขียนว่าเหมือนกับเจ้า King Slasher นะครับก็จะเขียนว่า Attack Robot Squad ก็เป็น กลุ่มหรือว่าทีมนะครับเออหุ่นยนต์โจมตีนะครับผมอันนี้ Variable Action ก็สามารถที่จะแปลงร่างเปลี่ยนรูปได้ตามใจชอบนะครับผมก็มี action ต่างๆนานานะครับผมอ่าดูไปเรียบร้อยนะครับอันนี้ เรามาชมตัวหุ่นกันบ้างดีกว่าครับหุ่นอือ จะสะใจขนาดไหนนะฮะนี่อาวุธกันนะครับผมอ่ะหุ่นกันเลยแป๊บนี่หุ่นนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับ โอ้ ก็จะสวยงามไม่แพ้กันนะเจ้า King Slasher นะครับผมตัวนี้ตอนแรกๆเขาเป็นผู้ร้ายนะครับผมต่อไปต่อมาปุ๊บโอ้โหจากเนื้อเรื่องครับก็กลับกลายเป็นผู้ช่วยพระเอกนะครับหัวสามารถที่จะหมุนได้นะครับผมนี่วันนี้เขาก็โหขึ้นลงได้หล่อเท่เหมือนกันนะครับผมอืมและแขนขยับได้ลูกเล่นครับผมชอบมากครับเนี่ยหมุนได้รอบเลยครับผมมือมือนี่หมุนได้หมดสุดๆนะครับขานี่ขยับได้พับได้ครับงอได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตามใจเราชอบนะครับด้านหลังก็ประมาณเนี้ย สีนะครับก็สวยนะครับเป็นสีแค่จุดเดียวตรงนี้นะครับผมหน้าตาประมาณนี้หล่อเท่ดีนะครับผมอ่ะนี่เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นที่ว่าเขาแถมให้ก็เป็นระบบอาวุธนะครับผมอาวุธต่างๆก็จะมีไม่เหมือนกับเจ้า King Slasher นะครับมีอะไรบ้างเอ่ยก็จะมีทวน นะฮะโอ้โหอันใหญ่อันใหญ่เบ้อเลยนะฮะทวนขนาดไหนเอ่ยเดี๋ยววัดให้ดูนะครับผมอยู่ที่ประมาณสักสิบแปดเซนเลยนะครับผมนี่โอ้โหสุดๆนะฮะอ่ะหนึ่งชิ้นต่อไปโล่ผมชอบตัวนี้มากครับโล่สวยจริงๆครับมีสัญลักษณ์มีปืนตรงนี้ด้วยสี่กระบอกนะครับแล้วก็มีมีดเนี่ยมีดมีดติดติดปลายโล่อย่างนี้นะครับผมเท่จริงๆเลยนะฮะนี่มีปลายโล่ต่อไปมาดูแส้โอ้โหตัวนี้อาวุธจัดเต็มปาบปาบปาบนะฮะมีเหรียญนี่เป็นเหรียญสีเออน้ำเงินน้ำเงินดำๆนะครับผมนี่เขียนว่านะฮะ Fiend Sideron Fiend Sideron นะครับเป็นชื่อของเขานะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่หนึ่งเก้าเก้าศูนย์แปดเรียบร้อยต่อไปมือสองชุดสี่ชิ้นนะเป็นเป็นแบบนี้ มือไม่เหมือนเจ้า King Slasher นะครับมือแบบว่ามือจับอาวุธแล้วก็มือแบบอ้าเฉยๆอย่างนี้นะครับผมอ่าแต่นี้มาดูมือตัวนี้มือนี่มือเป็นเหลี่ยมนะพอเออผมก็สงสัยนะครับอันนี้มือเป็นเหลี่ยมข้างนี้ตรงนี้นิ้วโป้งอยู่ข้างบนแต่นี่นิ้วโป้งอยู่ข้างล่างผมก็เอ๊ะมันงงจริงๆฮะทำไมมันเหมือนมันเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยนะถอดมาให้ดูเลยครับผม นี่ฮะเหมือนกันเป๊ะเลยครับผมโอ้โหได้มามือขวาสองข้างเลยครับผมล็อกมือขวาสองอันเลยครับผมโอ้โหท่านใดมีเหมือนของผมบ้างสังเกตดีๆนะครับมือนะครับผมอันนี้เหมาะสำหรับถือแส้นะครับผมจริงๆแล้วครับนะครับผมเอามีดควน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 ไปนิดนึงเพื่อจะได้ใส่ได้ถ้าคว้านมากไปก็อย่าลืมว่า มีวิธีซ่อมนะครับผมถ้าคว้านมากไปนะครับเนี่ยเราใช้ใช้กาวเนี่ยครับผมเนี่ยกาวไอ้กาวร้อนเนี่ยทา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 มันรูมันรวมเนาะแล้วก็เฮ้ยถ้ามันเป็นฝ้าเป็นฝ้าก็นี่เลยครับผมเนี่ย ซ่อมแบบบ้านๆนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสแล้วของเล่นก็เล่นแล้วทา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 ปุ๊บมันก็จะหายฝ้าฝ้าที่เป็นคราบกาวนะครับนะก็แค่นี้เองจบนะฮะนี่ก็ซ่อมนี่ผมผมเหลาแล้วถึงใส่ได้จริงๆแล้วมันคับนะครับผมอ่ะมาเปลี่ยนมือมือตัวนี้ก็ถอดออกแป๊บนี่เหมือนกันนะครับสองข้างเนี่ยมือคับใส่ไม่ได้ก็จะถือปุ๊บแบบนี้ก็ต้องเหลาเหลาปุ๊บก็ถึงจะใส่ได้นะครับผมก็เป็นแบบนี้เองแบบแล้วก็ใส่ไปก็จะจัดท่าทางเล่นอาวุธได้นะตอนนี้โล่นะครับโล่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 ทำยังไงเอ่ย เออโล่ โล่ติดตรงไหนนะครับเพราะว่าบางคนก็ ว่าโล่ติดตรงไหนดีไม่รู้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับโล่นะครับตรงนี้เขาก็จะมีรูนะครับผมแม่รูปุ๊บก็พับเข้าไปแบบนี้นะครับผมตรงนี้เขาจะมีเดือยครับปุ๊บนี่เอาเดือยออกมาแล้วก็ใส่โล่เข้าไป เนี่ยใส่โล่ไปแบบนี้ ปุ๊บเห็นไหมฮะนี่ก็ได้โล่และโล่ติดมือแล้วครับผมนี่หมุนได้ปุ๊บจัดท่าได้นี่เป็นยิงปืนได้ เนี่ยหมุนได้ หรือปุ๊บอันนี้ก็กลายเป็นโล่นะครับผมก็จะมีลูกเล่นแค่นี้เองครับผม ตัวนี้เขามีมีข้อเสียตรงมือที่ว่าคับไปหน่อยแค่นั้นเองนอกนั้นดีทุกอย่างนะเจ้าเออคิงไซเดรอนเอ้ยเจ้าเจ้าคิงสคัตเชอร์นี่ก็ยังจะมีปัญหามากกว่านะครับผมต้องซ่อมมากกว่าแต่ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับผมก็มีแค่มือมันครับเราก็เหลาเหลานิดนึงก็จะเล่นได้ตามปกติของเราแล้วครับผมอ่ะเป็นแบบนี้เองนะฮะ อืมปึ๊บเงยหัวขึ้นอ่าคันนี้ก็เท่แล้วครับผมนะเปรียบเทียบให้ดูทั้งสองตัวนะครับหล่อเท่เป็นคนละแบบ นี่ฮะปึ๊บอ่าก็เล่นได้แล้วครับผมความสูงก็พอๆกันนะครับผมความสูงพอๆกันแค่นี้เองนะครับผมปึ๊บเนี่ยก็จัดเอาตามใจเราชอบ อ่ะปึ๊บ แบบนี้เองนะฮะปึ๊บเงยหัวขึ้นหน่อยอ่าคันนี้ก็เท่แล้วครับผมเห็นไหมครับเล่นง่ายๆสไตล์เออของเล่นจีนแบบนี้เองนะครับผมอ่ะต่อไปมาดูการแปลงร่างกันบ้างดีกว่านะครับผมจะแปลงร่างแบบไหนยังไงนะครับผมเพราะว่ายากกว่าแน่นะถอดเอามือออกนะครับเอามือนี้ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับผมการแปลงร่างนะครับผมการแปลงร่างโอ้โหหลายขั้นตอนซับซ้อนมากเลยครับผมอ่ะดูดีๆนะครับผมเพราะว่าบางท่านใส่ไม่ถูกนะฮะเหมือติดไม่ได้อ่าถอดมาแล้วก็พับกันแป๊บๆเริ่มต้นที่เอาส่วน ตรงนี้หน้าอกก่อนเลยนะครับ แกะออกมานะครับ ผมปึ๊บเป็นแบบนี้นะครับ ผมแล้วก็หัวนะครับปึ๊บหมุนเข้าไปข้างหลังแบบนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้สไลด์ขึ้นสไลด์ลงเห็นไหมครับเนี่ยสไลด์สไลด์สไลด์เข้าไปข้างหลังให้สุดเลยนะครับ ผมปึ๊บอย่างนี้นะฮะสไลด์เข้าไปปึ๊บนะฮะเป็นแบบนี้นะครับ ผมแล้วนี้เอาหัวเสือขึ้น แกะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ยกขึ้นมาเลยครับปืบ ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผม นี่ก็จะกลายเป็นเสืออ้าปากได้ด้วยฮ่านะครับ ผม นี่เราก็ดันตรงนี้ปุ๊บฮะกดลงไปนะครับ ผมเนี่ยตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้ ปึ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ ฮะใส่เข้าไปปุ๊บฮะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ผมแล้วก็ดันลง ฮะอย่างนี้ก็เป็นแบบนี้ปุ๊บ นี่นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ติดเข้าไปนี่ก็เป็นแบบนี้เองนะครับอ่ะนี่เราก็มาดูช่วงหน้าปื๊บหมุนเข้าไปเลยครับปื๊บปื๊บนะฮะ นี่เรามาดูแขนนะฮะแขนแขนแล้วก็พับพับไปข้างหลังแบบนี้ นี่ฮะพับไปข้างหลังแบบนี้ แล้วก็ดึงตรงนี้ออกดึงลงแบบนี้ ก็จบแล้วครับ พับขึ้นขึ้นฮะสองข้างเหมือนกันครับ ผมพับไปข้างหลังปุ๊บอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ดึงตรงนี้เข้าออกมา แค่นี้เองครับ ก็เรียบร้อยแล้วนี้ขึ้น นี่ฮะ ดึงแบบนี้ ดึงแบบนี้ฮะแบบนี้นะครับ ผมเห็นไหมครับ ก็จะได้เป็น รูปร่างของเสือแล้ว แบบนี้เองนะฮะจบนะฮะตอนนี้ก็มาดูช่วงหลังกันบ้าง ช่วงหลังเป็นยังไงเออช่วงหลังก็อย่างนี้นะครับ ผมสไลด์ตรงนี้ขึ้นไป แล้วเอายืดขาออกก่อนครับ ยืด ยืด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 ขาออกแบบนี้ให้สุดๆนะครับ แล้วสไลด์ตรงนี้ขึ้นไป เนี่ยฮะก็ติดเข้าไปแบบนี้ สไลด์นี้ขึ้นไปนะครับ ผม สไลด์ขึ้นไปครับ สไลด์ขึ้นไปเลยครับ อย่างนี้ แล้วก็ติดเนี่ยฮะ แบบนี้ แค่นี้เองครับ เสร็จนะฮะนี่ขาตรงนี้ครับมาหมุนไปข้างหน้า หมุนไปเงี้ยฮะหมุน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  เออ หมุน อ่าหมุนก็เรียบร้อยนะฮะก็จะเสร็จเป็นแบบนี้นะครับ ขาก็จะมาอยู่ข้างหน้านะครับ ผมนี่เราก็จะได้เรียบร้อยแล้วครับ ผมนี่หัวก็ยกขึ้นได้อ้าปากได้โฮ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 นี่เป็นแบบนี้เองครับ ควีนไซเดลอน เสือสีน้ำเงินนะครับ ผมก็สวยแปลกดีนะครับ ผมตอนนี้ มันก็จะมีเอ่อลูกเล่นที่เราใส่ตรงนี้นะครับ ผมบางท่านก็เอ๊ะใส่ยังไงมันใส่ไม่ถูก เพราะว่ามันเล่นดูแล้วไม่มีช่องให้ใส่นะครับ ดูคู่มือก็ดูยากนะครับ ผมปรากฏว่านะฮะนี่มันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็เป็นเป็นตัวที่เกี่ยวนะครับ นี่เขียนว่า made in China นะครับ ผมของจีนแท้แน่นอน แล้วก็จะมีเดือยอยู่ข้างในเนี่ยฮะเนี่ยเห็นไหมฮะสีน้ำเงินน้ำเงินเล็กๆนะครับ ผมเอาตรงนี้นะครับ ผมเนี่ยฮะเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปแบบเนี้ยนะฮะ ดันเข้าไปเลยครับ ผม ปื้มนะครับเนี่ยฮะก็จะติดแบบนี้นี่ก็เป็นหางจบนะฮะก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับ นี่ก็เราก็เข้าไปเดือยตรงนี้ก็ได้ ยกขึ้นนิดหนึ่งแบบนี้เองนะฮะเสือก็จัดท่าทางเอาตามใจเราชอบแล้วครับ ผมนี่นะครับ ผม เออควีนไซโดลอนหล่อเท่มากๆเลยครับ ก็จะเป็นสิงโตเอ้ยไม่ใช่เป็นเสือขออภัยด้วยครับ สามารถที่จะยกหัวจัดท่าทางเอาตามใจเราชอบนะครับ ผมอ้าปากได้อ้าว โอ้โหสุดๆนะฮะด้านหลังก็ประมาณแบบนี้หางกระดกได้นิดหน่อยนะครับผมนี่เป็นอาวุธปืน เราก็จัดลูกเล่นเอานะครับผมจัดลูกเล่นเอาตามใจเราชอบเลยนะครับผมนี่จัดมาข้างหน้าแบบนี้ก็ได้นะครับอยู่ตรงไหนก็อยู่ที่เราจะจัดนะครับผมอืมอย่างที่เขาบอกนะครับผมอยู่ที่เราจะเล่นเราจะจัดแบบไหนยังไงนะครับผมอ่าแต่นี้เดี๋ยวเรามาชมตุ้งกุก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 ยิงตุ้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 งเฮ้ย อ้าวเฮ้ย ต่อสู้กันเลยแปลงร่างชู ชูเฮ้ยชูใจใหญ่แปลงร่างนี้โอ้โหเล่นท่าแบบนี้ก็ได้นะครับผมนี่นะฮะ โอ้สนุกจริงๆเลยครับผมอ่าตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมท่านใดสนใจก็ลองไปดูในกลุ่มของเล่นหุ่นยนต์โชว์ได้ขายดีนะครับผมอ่าเผื่อว่าจะมีขายอยู่นะครับแต่เห็นเออคนขายบอกว่าต้องรอขออาทิตย์หน้านะก็จะต้องสั่งมาใหม่นะครับผมจากประเทศจีนนะครับผมสวยงามจริงๆเลยครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมคลิปกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมนี่นะครับของเล่นจีนนะครับก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างแก้ไขกันไปแต่ว่าโอ้โหเล่นคุ้มเกินราคาจริงๆครับผมอ่ะเอาละครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมคลิปกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามไว้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอ้าวเอ้ยเอ้ย โอ้สวัสดีครับ จูจูจูเอ้ย ไอ้ไอ้ไอ้โอ้โห ดิชิ อีจ้าจัดจังอ่ะหืม เจ้าเฮ้ยไอ้อืมโอ้เล่นแบบเด็กๆก็สนุกแบบเนี้ยเออ มาไปดีกว่าครับผม